ค่ะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของคุณตาสอฝันอีกแล้วนะคะ เลข3ตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่ข้างกระสอบนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ตาสอใส่แว่นเลย
เนาะ
แนวทางของคุณตาสองวดที่ผ่านมา ฝันเลขยุวิทยุตัวแดงจึ้งครึ่ง322เขาตัดให้32กับ22มาเต็มเต็มข้างล่าง32ตรงๆออกแบบไม่มีเงื่อนไข
นะข้อมูลเอามาเบิ่งนำแหน่ผมยังเฮงบ่ได้ถือมานำเด้อครับเด้อ เอา
ต้องไปตามตาซอเป็นปีแล้วถึงมาตาม
แม่นอนอาดาเบิ่งนำก่อน โอ้ยมันบ่อยากให้เบิ่งดอกคือภาพหน้าภาพหลังจังซี่
บ่อยากให้เบิ่งเนาะภาพหน้าภาพหลังอยู่
อ่า
<laughs> มันล่มไหมจ๊ะ
มื้อนี้ล่มจักหน่อย
ลมแฮง
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นข้อมูลในงวดที่ผ่านมานะครับคุณตาสอเข้าตรงๆนะครับ
เอาตรงๆแบบไม่ต้องกลับ
32 นะครับ
ออกลางเนาะค่ะมัน
เพิ่นฝันว่าเป็นตาเสียนี่ครับเลขอยู่วิทยุว่าซั่นว่า
ดีตัวบอก 22 ไหม
ผู้ลางคนก็สิเสียแน่บ่เสียแน่ก็
เสียแน่บ่เสียแน่นะ
FC เขาเจ้าก็เบิ่งบ่ได้ลงทุนเขาเจ้าบ่มักแหม
แต่ว่าคุณตาสอเพิ่นเข้ามาแล้ว4งวดแล้วเนาะบัดนี้ก็5งวดแม่นบ่5 งวดแล้วบัดนี้งวด
นี่งวดที่ห้าแล้ว
บัดนี้งวดที่6บัดนี้
บ่แม่น
สิไปนี่บ่
วันที่ห้า
งวดที่ห้างวดที่ห้า
บัดนี้งวดที่ 5บ่
เพิ่นว่าเพิ่นจะให้
อันนี้งวดที่4ถ้าออกงวดนี้จะเป็นงวดที่
อันนี้งวดที่ 4 แม่นบ่เนี่ย
ที่ห้า
5
บัดนี้คันออกงวดสิมานี่เป็นงวดที่ 5
ใช่
แมน
โอ้ยถ้าเก่ามันมา15งวดติ
อยู่หางวด
เพิ่นว่ามันสิออก 15 งวดจังรู้ว่าซั่น
คิดว่าคิดว่า
ว่า
คิดซื่อ
เออออกขึ้นมาเสียมันเข้า15 งวด
ก็มี FC นะคะ FC ฝากมาให้กับค่ากับเขาคุณตาสอคุณลาตีฝากมาให้คุณตาสอ300 บาทนะคะ
ค่ากาแฟ คุณราตรี 300
ๆขอบคุณหลายๆครับ
ถึงมือแล้วเด้
บาทนะครับ
ขอบคุณหลาย
อค่ะ
ค่ากาแฟ
เพื่อนมา FC คอมเมนต์มาโทรมาไม่แต่บอกว่าให้เขางวดนี้จังสิลงทุนนำคุณตาสองวดที่ผ่านมาเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าบ่มักเลข22กับ32
จังสิลงทุนนำ
ๆอื
ก็เลยบ่ได้ก็เลยได้น้อยๆได้300ค่ากาแฟก่อนเด้อ
มเข้าใจเข้าใจ โอเคโอเคตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
พ่อมีกำลังใจฝัน
ก็บ่แน่หรอกกันหาเที่ยลงคลิปไปนี่เขาเจ้าเห็นโอ้คือพ่อบ่ได้แท้ถูกน้ำตาสวน้ำต้นนี่หาเที่ยเขาเจ้าส่งมาก็เป็นได้
ว่าตั้งแต่มาวงสุดท้ายเนาะ
โอเคโอเค
ฝันไปงวดนี่ฝันได้แบกอีหยังแลน
ฝันฝันแล้ว ก็ขึ้นเลขออกกันละ
ที่หนู
มันก็ฝันว่า53ว่าพ่อมาบอกพ่อเสียนะ
จ้าจ้า
ที่ว่า53เนี่ย
จ้า
บอกลูกว่าซื้อ53ได้ลูก
53หรือ 35 นี่35 35
เออเออ 35 อืม
ที่หนูมาหลังเลขออกที่ตาสอให้หนูปล่อย 35เนาะ
แมน แมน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  นั่นละ
พอมาเข้าฝัน
อ่าพอผู้เสียแล้วเป็น10 ปีแล้วนะ
อ๋อ อ๋อพ่
35เพิ่นบอกว่าให้ซื้อ 35
อเข้าฝัน
อืมซื้อ35แล้วลูกเอ้ยนั่น
ฝันให้ซื้อ35เนาะครับ
อืม
พอมาบอก35มาบอกมือเลขออกมือวันที่1ตาสอเลยบอกว่าถ้ามันบอกต้องตามงวดนี้ถ้าที่หนูจำบ่ผิดเนาะ
แมน แมนแมนแมน
อันนี้พ่อตายแล้วมาบอก
อืมพอเสียแล้วแต่ว่าอายุพ่อก็76อายุแล้วนะ
อายุ76
76
แต่ว่าเพิ่นบอกให้ซื้อเลข 35เนาะ
ว่าไปหลายมันก็ยิ่งหลายตัวดอก
บ่หนูเขียนลงให้ซื่อๆอายุ
เป็นข้อมูลครับ
อืม
เพิ่นคอมจังบ่ได้มาคอมเมนต์ถาม
แม่น
อายุพ่อ
นี่ละอายุของเพิ่นที่เสียไปอ่ะ
บางคนกันก็มักเลขอายุมักเลขกันนั่นไป
เพิ่นมาบอกให้ซื้อ35เพิ่นบอกบ่ว่าซื้อให้ซื้อบนให้ซื้อล่าง
บ่ได้บอกได้ซื้อสามหาได้ลูกเลย
อืม
นั่นก็มีจับจักเสียไปใส่บัด
ครับ
ได้ยินแต่เสียง ถ้าตอนแรกเห็นโตอยู่เด้ พอบอกแล้ว
อืม
เสียเลี้ยวหาบ่เห็น
หายวับ
เพิ่นอยู่คนละภพกับเฮาเนาะคนบ่ได้อยู่ภพเดียวกัน
อืม
บัดนี้หลังจากหนูมาตามแล้วฝันหยังอีก
บาดนี้มาฝันว่าไฟ ไหม้หม้อหนึ่งแห่ง
อืม
พอหม้อหนึ่งแห้งแล้วมันก็ต้องเนี่ยคนรู้อยู่แล้วสั้นว่า
เออ
โอ้อืม
หม้อหนึ่งแห้งแล้วก็มาไหม้หวด
ลมหนาวขึ้นเลย อืม
เออ
ไหม้หวดเขาเจ้าของก็ไปปรุงลง
จ้า
เทเขากองเอาไว้
จ้า
เสียดายเขา
จ้า
ถึงกินบ่ได้ก็ไว้เปลี่ยนในใจ
จ้า
อืม
คิดว่า
ครับ
มันจะเป็นดีหรือเป็นร้ายเป็นร่างร้ายหรือเป็นร่างดี เศร้าเล่าว่าจังได
อัน
บ่คำเขาเป็นหนูก็บ่ได้คิดว่าเดะ
บ่รู้จักคือกันเด้ออันนี้ครับ
แล้วแต่ลัทธิคนเด้จ้ะ
อืม
ลัทธิคนบ่คือกันแม่จ้ะ
แม่นแม่แม่นเว้าถืออยู่ คนดี ฝันดีกลายเป็นร้ายฝันร้ายกลายเป็นดี
แม่น
อืม
มันจะเป็นลักษณะนั้น
ฝันว่าไฟไหม้หวดข้าว
แม่น
มันเลขเข้าเลยติปล่อยไป
คัน
คำมองทางดีๆกันนี่จ้ะ
คันมองในแง่ดีก็คือเลขเข้าเนาะฝันว่าได้นึ่งข้าว
อืม ได้หนึ่งเข้าไหม
หนึ่งเขา
แล้วไฟ
เออ
ไหม้แต่ว่าข้าวไหม้บ่
ก็ใหม่เครื่องหนึ่งทั้งหวด หม้อหนึ่งน้ำแห้ง
อืม
อ๋อ
ใช้น้ำหน่อยแล้วว่าลักษณะใช้น้ำหน่อย
จ้ะ
ว่ามันเลขเข้าเย็นไฟไหม้ค่ะพี่น้อง
อืมเลขเข้าจนไฟไหม้จะบ่มีบ่องอยู่บ่ไรเงินบ่จักมือ FC สิหลั่งไหลเอาเงินมาให้พ่อซอแหม
บาดนี้ ไปพิจารณาอยู่ได้ยัง
ได้แล้วเว้าต่อว่าหันเสียงเพลงเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ว่าไปแล้ว
ไฟใหม่บ่หนึ่ง
ได้ไหม
ไฟใหม่หม้อหนึ่ง
ไหม้ครึ่งหนึ่งเขา
ใหม่เข้าเครื่องหนึ่ง
ได้ครึ่งหนึ่ง
บาดนี้ไปนั่งอยู่หัน ก็สังเกตด้วย ถ้าว่ามัน เลี้ยวหาเลขมองใดก็บ่มี
จ้า
ผัดไปเห็นถุงปุ๋ย
จ้า
เอาไม่เบื้องเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้ถุงปุ๋ยคุ้ม
อย่าบอกว่าถุงปุ๋ยนี่เลขแดงจึ้งครึ่งมาอี
บ่มีเลข
นั่นละ
กว่าถุงคือเว้าถูกแต่ว่า
อ้าย
แดงอีกแล้ว
ไปมาลูกไปหาไปลูก
อันเดี๋ยวหนูถามก่อนวิทยุหน่วยมาหันได้เอาขึ้นหิงบ่
ฮ้อน
<laughs> หนูหยอกแต่ซะว่าคันเลขออกอยู่ในวิทยุเอาขึ้นหิงเด้อซั่น
ถุงปุ๋ยใบนั่นเอาไปปลูกย่านฝนตกกันนะ
จ้าจ้าเวลาหนึ่งข้าว
มันสาดอยู่หน้าพื้นหน่อยอ้อยฝน
อืม
จ้า
อ้อยไฟ
จ้า
วันนี้ไปเบิ่งถุงปุ๋ยมันเลี้ยวมาใส่มันก็บ่เห็นไปเห็นถุงปุ๋ยแดงจริงคืออยู่
อืมตัวใดล่ะฮึตา
อืม
มีตัวเลขจากตัวพอ
สะ 913ตัวแดงจริงๆเด้อเนี่ย 91
เลข3 ตัว 913
สามตัวเลย
นั่นละ นี่ละตัว
นี่ละตัวนี้
นั่งซ่อมมึงเด้อมักบ่
งวดว่าหันหนูเขียน322หนูเขียนตัวแดงแดง
มักน้ำบ่ แต่แล้วแต่หรอ
โอ้ยมันชอบออกตัวบ่มักกันเนาะงวดว่าหันกับ 322ก็บ่มักดอกมันก็เลยออกตัวแดงจึ้ง
32
อันนี้ตัดให้ชื่อหรอ
ครึ่งเลยบ่เนี่ย
จ้า
93
91
91
คือยัง
อ๋
91ตัด
จ้าคนตัด
อ
เราบ่พลาดไปแล้ว10งวดก็คือ10งวด
ตัด 91
อ่า ว่าวิตาคอยจะมานั่งเฝ้าแท้พ่อ
เอา
93
ก็คือ2 2 2 2 3นี่เหรอ
จ้าจ้า
ตาซอว่าเลขตาซอนะคะตัดให้มันจะบ่พลาดจักงวดอ๋อเข้าใจแล้ว
นั่น
ตาซอว่าจะให้เฮา15งวดซ้อนพี่น้องฟังเอาเด้อ
งวดว่าหันงวดแรกเนาะเฮาเพิ่งมาตามงวดแรกเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ได้หรอกลุงเฮงเจ้าเสียเปรียบแน่นอนเจ้าอยู่ไกลหมู
อันนี้เลข อยู่ถุงปุ๋ยเนาะ
นอนเฝ้าก็ได้
เลขอยู่ข้างกระสอบปุ๋ยมันเนาะ
นี่เกี่ยวถุงปุ๋ยไม่เบิ่งซะจะได้ทายจ้าๆโลดคือวิทยุ
เอามาเอามาเอามา
มันขังเด้ มันขังอีหลีเด้
ขังอะไรเด้
วิทยุก็ขัง
มันขังเอามาเบิ่งกันนะมันขังคือไก่น้อยบ่
ไปเอามาเบิ่ง
อันนี้ว่าจะเรื่องจริงเด้บ่
ว่าเรื่องบ่จริงบ่เว้า
เว้าดอกเขาปานนี้แล้ว
เอากระไทยพี่น้องเบิ่งก่อนเพิ่นกำลังสิไปเอาหลักฐานมาให้เบิ่งบ่ได้เว้าซื่อๆบ่ได้ฝันซื่อๆมีเลขจริงๆอยู่ข้างกระสอบ913เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นต้องตัดถ้าบ่ตัดนี่มันสิบ่เข้าถ้าตัดจะเข้าทุกงวดตัดหน้าตัดหลังได้91 93 13อายุพ่อเพิ่น76ปีพ่อเพิ่นมาบอก ให้ซื้อเลข35แต่ว่าบ่ได้บอกว่าให้ซื้อบนหรือซื้อล่างนะคะ ฝันมือเลขออกเพิ่นให้ตามงวดนี้เป็นเลขตาม อายุพ่อ 76ปีอายุ
ไฟใหม่
เลขอยู่ข้างกระสอบเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาตัวแดงอีหลี
ตัวแดงจึงครึ่ง
มันยิ่งก็วิทยุเพิ่นตัวนี้
ไฟใหม่ล่ะมันบ่เห็นหยังเห็นแต่กระสอบปุ๋ยนี่ล่ะ
มา
นี่เอาด้านนี้จะได้ตัวใหญ่ๆเอาด้านนี้
นั่นเด้อ
มานี่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ละ
เอา
ตัวใหญ่แล้ว
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
โอ้กระสอบใบนี้บ่
แม่น
โอ้
913ตัวแดงจึงครึ่งคือเพิ่นว่านี่แหล้วพี่น้อง
งวดว่าหันก็อยู่วิทยุ 33 322เนาะ ป้ามันสิบ่ออก91ว่ะงวดว่าหันมันก็ออกข้างหน้า32ดิ
นั่นล่ะมันสั่นดอก
ยังจะเกิดขึ้นได้เบิด
91นี่ซื้อได้13นี่
งามเลยเนาะโอ้ยว่าแล้วขนลุกอีกแล้ว
เอาโซ่อีกก็ได้โซ่อีก
งามอยู่
โอ้
พี่น้อง
เฝ้าลงไว้เดี๋ยวนั้นนี่โซ่ลงปุ๋ย
ย
เบิ่งคนหนาวคนลุกเลยครับ
ซื่อๆผิดกฎหมายตัว เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นขนลุก
ของแท้แล้วบาดที่นี่
อ๋อพ่อสอกำลังสิบอกว่า ฝันว่าไฟไหม้หม้อข้าวนี่เพิ่นเลยอยากให้ไปเบิ่งถุงปุ๋ยอยู่ข้างอันที่ว่าเฮานึ่งข้าว
อยู่นั่นล่ะอยู่มองโปกพื้นโปกไฟย่านฝนตกกันละ
ย่านฝนตกใส่ฟืน
เลยไปเห็นเลขตัวแดงจึ้งครึ่งคือ913เอาพี่น้องคันกันนี่กัน613เนาะ แม่นบ่
กัน 613 เลยน้องเด้อ 61
แต่ว่าตาสอฝันยามใดนี่เคยเป็นบ่เลข6ตีลังกาเป็นเลข9เลข9ตีลังกาเป็นเลข6เคยมีบ่
เป็น
เคยเป็น
กันไว้พี่น้อง
ก็สิเป็น
ทุกงวด
บ่
61กับ63
9 9กับ6มันจะเป็นตัวเดียวกัน
เป็น613
มันสิหลายตัวแท้เนาะบ้านนี้เนาะ
กั นหก กัน 613แค่นี้แล้ว
นั่นตกกันเนาะ
กันซื้อๆไหม
กันไว้นะครับเด้อ
นี่หลักฐานว่าจ๋าๆคือวียูล่ะ
เออ
บ่ได้ตัว
ตัวแดงจึ้งครึ่ง
61กับ63นี่กันไว้เนาะตาเนาะ61กับ63กันไว้นะครับ
เป็นตัวกัน
ตามที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างสอบนะครับ
เอา 63บ่ได้เขียน
91 93 13เขาตัดออกมานะครับกัน3ตัว913กันเลขทวนนะครับก็คือตัวกันคือ61 กับ 63
กันกลับหัวกันตีลังกา ถ้าว่าเลขอยู่ข้างกระสอบปุ๋ยตัวแดงจึงคือมันก็ 913เนาะ
แม่นคอยเพิ่นมักเลขอัน 913นี่แล้ว ตัวแดงจึ้งครึ่ง
เนาะ
เนาะ
เอา
จะบอกเรื่องจริงเนี่ยเรื่อง
ผู้ใดมาก็ลองจัดเบิ่งเด้อนะครับ
บ่จริงบ่มาเว้าดอก เอาอีหลีคนผู้นี้
คันออกตัวนี้นี่ถุงปุ๋ยใบนี้นี่สิอยู่หิ่งเลยมันว่า
อยู่แผงฟ้า
<laughs> 913เนี่ยมันว่า
โอ้ยงามเด้อ913เนี่ย
แม่น
ลอตเตอรี่รัฐบาล
ปาด
งามมากเลยสวย
กลับตัวน้ำ
ฟังเด้
มากเลย
อ
ก็ได้ครับ319 มันก็ได้
สรุปว่า ในคลิปนี้คุณตาสอฝันเห็นเลข3ตัวแดงจึงครึ่งอยู่ข้างกระสอบปุ๋ยคือ913นะคะช็อตเด็ดอยู่ตรงนั้นเด้
งวดที่แล้วก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องวิทยุแดงจึ้งครึ่งอยู่
อ น่ะ
แม่นความเพิ่นอันนี้ได้อพี่น้อง
มันก็สีแดงดีเนาะอยู่วิทยุเนาะ
ก็สีแดงเลยป่ะจ๊ะ
อ๋ออีหลี
ว่ามันเพิ่นเว้าเล่นมันก็สีแดงดีเนาะอ้าวให้ FC ส่งมานำเด้อ
โชคหมานทุกคนทุกคนเด้ออย่าเสีย